โอ้ทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาลองเล่นเจ้าตัว Roblox Blox Fruits ให้ดูเลยนะฮะโดยใช้เจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับใช้งานได้จริงนะอ่าเดี๋ยวเราจะลองใช้ดูนะครับผมมีผลปีศาจอยู่แล้วเนาะผมจะกดปุ่ม Z นะท่านผู้ชมนะคอยดูนะ สาม สอง หนึ่ง นี่เป็นไงล่ะโคตรโหดโคตรตรึงหวัดดีวัยรุ่นเมกาหวัดดีวัยรุ่นดูไบหวัดดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัว Robot Roblox Blox Fruits นะครับด้วยเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดจากทางโกโจโดนะตัวนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะที่ผมเล่นอยู่ณขณะนี้นะครับนี่รูปร่างหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะฮะเป็นเมาส์ที่แบบว่ามีไฟด้วยนะแล้วก็คีย์บอร์ดมีไฟ อาร์ จี บี สามารถปรับตั้งได้นะครับอยากให้เป็นแสงสียังไงเปิดปิดไฟได้นะครับอืมเป็นไงล่ะแรมไหมปรับ ดี พี ไอ เมาส์ได้ตรงกลางตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมนะอ่ะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่าตะกร้ามุมล่างซ้ายมือสีเหลืองสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะฮะเมื่อซื้อมาแล้วนะครับเราจะทำการต่อเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดกันเลยนะครับขั้นแรกนะท่านผู้ชมนะเมื่อซื้อมานะครับอย่าลืมชาร์จแบตก่อนนะครับเขาจะให้สายมานะท่านผู้ชมนะสามารถชาร์จเข้ากับเจ้าตัวอะแดปเตอร์ที่เราเสียบมือถือได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้เขาจะให้มาอยู่แล้วนะครับมีให้มาสองสายนะก็เสียบชาร์จไว้สักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะจากนั้นนะครับเมื่อชาร์จเสร็จสิ้นแล้วนะท่านผู้ชมนะให้เรานะครับมาทำการนะครับกดเปิดเมาส์กันก่อนเลยนะขั้นแรกนะท่านผู้ชมนะให้มองมาที่ด้านหลังนะครับแล้วก็เลือกไปที่คำว่าบลูทูธนะนี่กดลงมาตรงคำว่าบลูทูธตรงนี้นะไฟมันจะกระพริบแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับก็ไปที่เจ้าตัวโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเรานะท่านผู้ชมนะนี่ปัดลงมานะครับแล้วก็ไปเลือกที่คำว่าบลูทูธกดค้างไว้ครับนี่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะให้เราทำการเลือกนะครับชื่อว่า บี ที ห้าจุดสอง เมาส์นะท่านผู้ชมอืมจากนั้นกดจับคู่ครับนี่นะฮะเมาส์ก็จะสามารถเลื่อนได้แล้วนะท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะต่อมานะครับให้เราทำการนะครับมาที่เจ้าตัวคีย์บอร์ดของเรานะแล้วก็กดเปิดนะครับปุ่มเปิดจาก off ให้เป็น on อย่างนี้ นี่มันก็จะมีไฟขึ้นนะครับจากนั้นกด connect หนึ่งครั้ง นี่มันก็จะมีรูปสัญญาณ Wi-Fi แบบนี้ขึ้นกระพริบกระพริบมานะครับจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะให้เรานะครับมามองที่เจ้าตัวบลูทูธของเราเหมือนเดิมนะครับกด refresh หนึ่งครั้งนะท่านผู้ชมนะกด refresh หนึ่งครั้งนะครับอืมหรือว่ากดค้นหาอีกครั้งหนึ่งนะฟึบแล้วก็มันจะขึ้นมาเลยนะครับคำว่าบลูทูธคีย์บอร์ดตรงนี้ให้กดเชื่อมต่อไปได้เลยนะครับ อ่าแล้วกดจับคู่นะฮะให้สิทธิ์มันเรียบร้อยนะครับมันจะขึ้นมาสองบรรทัดอย่างนี้เลยนะครับมีเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่านะครับท่านผู้ชมนะเราสามารถที่จะกดปุ่มสลับภาษาได้นะครับโดยการกดตรงนี้นะครับปุ่ม Shift กับปุ่ม Space Bar พร้อมกันนะนี่เห็นไหมเปลี่ยนจากไทยเป็นภาษาอังกฤษนะฮะท่านผู้ชมนะนี่นะฮะ ให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะฮะจากนั้นนะครับก็ทำการใช้เมาส์นะเลื่อนเมาส์นะครับเข้าเจ้าตัวเกม Roblox นะท่านผู้ชมนี่เข้าเจ้าตัวเกม Roblox นะกดเลื่อนไว้แล้วใส่ใส่ไว้อย่างนี้เลยนะครับพยายามใส่เมาส์ไว้แบบผมเลยนะคนดูนะนี่จากนั้นนะครับก็ให้เลือกเจ้าตัวเกม Roblox นะกดใส่เมาส์ไว้นะครับเรื่อยๆเลยจากนั้นกดเล่นนะครับแล้วก็ใส่เมาส์ไว้เรื่อยๆนะจนกว่าจะเข้าเกมเสร็จนะครับนี่ใส่เมาส์ไว้ใส่เมาส์ไว้ อ่าไม่ต้องตกใจนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ สักฝ่ายหนึ่งนี่ผมจะเป็นฝ่ายตรงนี้เนาะนี่มาแล้วนะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับให้เราไปที่มุมบนซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะ ไปที่มุมบนซ้ายมือกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่มุมบนซ้ายมือก็คืออยู่ตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหมปุ่มตรงนี้นะครับกดขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นไปที่คำว่า setting นะ จากนั้นนะน้องๆจะเห็นเจ้าตัวตรงนี้นะครับคำว่าชิคอ่าจากนั้นนะครับน้องๆจะเห็นคำว่าตรงนี้นะครับคำว่า Shift Lock Switch นะ ให้ใช้มือนะท่านผู้ชมนะในการกดนะครับไปเป็น on อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะก็ดูที่คำว่า Camera Sensitivity นะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับนี่เลือกนะครับท่านผู้ชมนะกดบวกสุดไปเลยเป็นสี่นะท่านผู้ชมนะเป็นสี่นะ จากนั้นก็กดอ่าย้อนกลับมานะครับ หรือกดกดกากบาทออกมาได้เลยฟึบอย่างนี้นะฮะนี่ประมาณนี้เลย สามารถเดินได้แล้วนะท่านผู้ชมนะนี่เดินได้แล้ว หลายคนบอกว่าพี่จะหันหน้าจอยังไงครับ กดปุ่ม Shift นะเห็นไหมปุ่ม Shift นะอยู่ตรงนี้นะปุ่ม Shift หนึ่งครั้งฟึบมันจะเป็นการ Shift Lock อย่างนี้นะครับเหมือนเล่นบนคอมเลยแล้วสามารถหันหน้าจอได้สุดเลยนะท่านผู้ชมนะนี่อย่างนี้เลยนะครับนี่สามารถเล่นได้ปกติเลยนะ กด W เดินหน้า S ถอยหลัง A เดินซ้าย D เดินขวา Space Bar คือการกระโดดนะฮะกด ตีก็กดคลิกตัวนี้ปกตินะแต่ต้องเลือกอาวุธก่อนนะฮะอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนทุกครั้งนะเห็นไหมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับก็สามารถกดใช้งานอของได้เลยนะกดปุ่มในส่วนของเลขหนึ่งนะครับเป็น combat นะเป็นหมัดปกตินะท่านผู้ชมนะนี่หมัดปกติต่อยหมัดปกติได้เลยนะครับกด skill ก็คือมันจะมีบอกอยู่นะปุ่ม Z ปุ่ม X ปุ่ม C ปุ่ม V นะนี่ปุ่ม Z ก็จะเป็นนี่เห็นไหมผมก็ต่อย slash นะอันนี้วิธีการใช้ผลปีศาจนะกดเลขสองนะท่านผู้ชมนะนี่กดเลขสองนะครับเห็นไหมถ้ามีผลปีศาจนะกดเลขสองมาปุ๊บแล้วก็สามารถใช้ได้เลยมันจะมีปุ่มขึ้นอยู่นะครับนี่แล้วก็สามารถกดได้เลยนะวิ่งเข้าไปใกล้ๆกดปุ่ม Z นี่เป็นไงนะใช้งานได้ปกติเลยนะคนดูนะแล้วปุ่มเลขสามก็เป็นดาบของผมนะผมจะใช้แบบ slash นี่เห็นไหมเข้าไปฟันนะครับ โคตรโหดโคตรโหดนี่ฟันได้ปกติเล่นได้ปกติเลยนะคนดู โอ้แหลมจริงคนดูนะเป็นงานใช้งานได้ปกตินะคนดูนะสำหรับใครที่แบบว่าอุ้ยพี่ผมอยากจะไม่ให้มันไม่ให้มันเหมือนคอมมากเกินไปให้มันแบบล็อกออกนะท่านผู้ชมนะหรือว่ากดเปิดปิดเมาส์นะกดปุ่ม Shift นะนี่เห็นไหมเมาส์ก็จะขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมนะใช้งานได้ปกติเลยนะครับอืมตอนปุ่ม Shift อีกรอบนึงก็จะเป็นการ Shift Lock หรือเข้าเป็นแบบว่าโหมด combat ต่อสู้นะอันนี้เหมาะเหมาะสำหรับใครที่จะแบบว่าต่อสู้นะครับท่านผู้ชมนะนี่กระโดดนะครับปุ่ม Q นะครับเป็น dash ไปข้างหน้านะปุ่ม Q เป็น dash ไปข้างหน้านี่เห็นไหมเห็นไหมอ่าใช้ energy dash ไปข้างหน้าได้นะท่านผู้ชมนะวู้นะครับสามารถกดเลื่อนลูกกลิ้งได้เห็นไหมเลื่อนลูกกลิ้งได้ให้มันแบบว่าขยายมุมมองเรานะฮะท่านผู้ชมนะเห็นไหมเลื่อนลูกกลิ้งได้เห็นไหมนี่เออใช้งานได้ปกติเลยนะเลื่อนลูกกลิ้งได้ปกติเลยนะครับอ่ามีข้อแนะนำอย่างนี้นะครับใครที่จะนำไปใช้ในส่วนของเอ่อเจ้าตัวมือถือนะแนะนำนะครับให้เป็น Android เวอร์ชันสิบ ขึ้นไปนะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นี่ใช้งานได้เลยนะครับถ้าต่ำกว่านั้นอาจจะใช้งานไม่ได้นะแล้วก็อย่างที่สองนะครับชิปที่แนะนำเป็นชิป Snapdragon นะแต่เอาจริงๆแล้วนะครับใช้ได้ทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่า MediaTek นะครับ Snapdragon Dimensity Helio นะท่านผู้ชมเอ่อ Unisoc นะฮะ Exynos อย่างนี้แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว Kirin ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับพูดง่ายๆเลยใช้ได้ทุกรุ่นนะครับใช้ได้ทุก ซี พี ยู นะบนมือถือ Android นะครับอืมแล้วก็แนะนำเป็น Android เวอร์ชันสิบ ขึ้นไปนะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สามารถใช้งานได้เลยปกตินะแต่ว่าถ้าในส่วนของ iOS เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะอย่าหลงซื้อนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้พี่เตือนไปแล้วนะอืมส่วนวิธีการซื้อนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่ากดไปที่ตะกร้ามุมล่างซ้ายมือสีเหลืองได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไปซื้อกันแล้วก็หามาลองเล่นกันได้นะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวขอตัวลาไปก่อนบายจ้าเคิร์ดโดดเคิร์ดตรึง